เอาละครับผมเปิดตัวกันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับ Z Fold 4 แล้วก็ Z Flip 4 นั่นเองนะครับผม Foldable ตัวใหม่ล่าสุดจากทาง Samsung เลยนะครับผมเพิ่งเปิดตัวมาเมื่อคืนนี้นะครับคราวนี้คำถามต่อมาที่สำคัญก็คือว่านะครับผมตกลงมันน่าซื้อขนาดไหนนะครับแล้วก็คุณถ้าเกิดว่าคุณมีรุ่นเก่าอยู่แล้วนะครับผมคุณควรจะอัปเกรดไหมนะครับผมหรือว่าหลายๆท่านที่ยังไม่เคยมีเลยนะครับผมไม่เคยใช้เลยเนี่ยคุณควรจะซื้อตัวหนึ่งไหมนะครับผมเรื่องแรกเนี่ยเรามาเริ่มต้นที่ build quality ก่อนแล้วกันนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งของ foldable phone ก็คือเรื่อง hinge ของมันนะครับว่ามันแข็งแรงขนาดไหนนะครับผมมันถูกออกแบบมายังไงบ้างนะครับคราวนี้เนี่ยตัว Z Fold 4 นะครับผมมีการดีไซน์ hinge ขึ้นมาใหม่นะครับส่งผลให้มันมีความแข็งแรงโดยรวมที่มากขึ้นนะครับผมและด้วย form factor ที่มันเล็กลงโดยรวมนะครับผมส่งผลให้มันมีน้ำหนักที่เบาขึ้นด้วยนะครับมันจะไม่เทอะทะเหมือนรุ่น Z Fold 3 แล้วนะครับผมที่แบบ hinge มันจะใหญ่ๆนิดนึงอะไรเงี้ยนะครับผมรวมถึงการเปิดปิดที่ค่อนข้างจะ smooth มากขึ้นนั่นเองนะครับคราวนี้เนี่ยตัว Z Flip 4 นะครับผมก็ถูกออกแบบมาคล้ายๆแบบนี้เหมือนกันนะครับผมในเรื่องของ hinge นะครับซึ่งในการออกแบบ hinge ใหม่แบบนี้ของเขานะครับ Samsung ก็ advertise มันโอ้โหอย่างนู้นอย่างนี้เอานู่นออกเอานี่ออกนะครับผมทำให้มันแข็งแรงมากขึ้นนู่นนี่นั่นนะครับผมก็ส่งผลให้มันมีspace ในเครื่องมากขึ้นนะครับผมทำให้ตัว Z Flip 4 นะครับผมมีแบตเตอรี่ที่ใหญ่ขึ้นได้นั่นเองนะครับซึ่งสิ่งที่มันเพิ่มมาจริงๆของ 2 ตัวนี้ก็คือเรื่อง Gorilla Glass Victus Plus นะครับผมซึ่งเป็น Gorilla Glass ที่แข็งแรงที่สุดในโทรศัพท์ตอนนี้แล้วนะครับผมซึ่ง Samsung ก็มาใหม่ทุกปีนะครับผมมันก็แข็งแรงขึ้นแข็งแรงขึ้นทุกปีนะครับคราวนี้ก็ถือว่ามันแข็งแรงใน category ของมันนะครับผมซึ่งอย่างตัว Z Fold 3 นะครับผมที่ใช้ Gorilla Glass Victus ธรรมดานะครับผมก็เรียกว่ามันไม่ใช่มันไม่ได้แข็งแรงเสมอไปนะครับผมมันค่อนข้างจะแข็งแรงมากๆนะครับผมแต่ว่าแข็งแรงในอยู่ใน category ของมันนะครับผมรุ่นใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็น Z Flip 4 หรือ Fold 4 เองก็ตามนะครับผมแข็งแรงมากขึ้นกว่านั้นอีกนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องดีแล้วนะครับผมที่เขาอัปเกรดมาแบบนี้นะครับซึ่งจากที่ผมลองดู drop test หลายครั้งมานะครับผมไม่ว่าจะเป็นเอาหน้าลงเปิดลงเปิดครึ่งหนึ่งแล้วเอาลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ค่อนข้างจะ survive ได้ดีนะครับผมแต่ส่วนตัวเนี่ยผมยังไม่ลอง test ปาดูนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับแบบทะเลาะนู่นนี่นั่นแล้วปาทิ้งอะไรเงี้ยเหมือน iPhone นะครับผมก็ผมมองว่านะครับไอ้ foldable phone เนี่ยมันความที่มันมี moving part อยู่ในนั้นนะครับผมข้อเสียมันก็คือว่ามันจะค่อนข้างจะ fragile หน่อยๆแค่นั้นเองนะครับเรื่องนึงที่ผมอยากจะลดให้ก็คือเรื่องเกี่ยวกับ stylus support นะครับผมซึ่งในตัว Z Flip 4 ตัวนี้นะครับผมยังเหมือนเดิมนะครับยังไม่มีการสามารถใช้ปากกาในนั้นได้นะครับผมซึ่งผมก็เข้าใจได้นะครับผมว่าหน้าจอมันแบบไม่ค่อยเหมาะกับการเขียนเท่าไหร่นะครับผมหน้าจอมันออกยาวๆอะไรเงี้ยนะครับผมก็อาจจะแบบไม่ค่อยถนัดนะครับแต่ว่าตัว Z Fold 4 นะครับผมสามารถใช้ปากกาได้นะครับผมเหมือนกับรุ่นที่แล้วเลยนะครับแต่ว่านะครับผมคุณจำเป็นต้องไปซื้อแยกนะครับก็คือว่าคุณไปซื้อรู้สึกจะเป็น combo นะครับผมเป็นตัวเคสนะครับผมกับตัวปากการ่วมกันนะครับผมซึ่งตัวเคสตัวนั้นเนี่ยก็จะเป็นตัว stand แถมมาด้วยนะครับผมซึ่งตัวนั้นรู้สึกจะเป็นตัว S Pen 4 Edition นะครับผมไม่ใช่ตัว Pro นะจะเป็น 4 Edition นะครับผมตามปกติจะไม่มี gesture control จะไม่มี Harry Potter อะไรเงี้ยนะครับผมจะสามารถเขียนได้อย่างเดียวนะครับซึ่งถ้าที่ผมเข้าใจก็คือว่านะครับเขายังไม่มีโปรที่ขายพร้อมกันมั้งไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมก็อาจจะต้องไปซื้อแยกนะครับแต่ว่า pre order เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเขามีโปรให้หรือเปล่านะก็ลองเช็คดูในเว็บ Samsung เอานะครับผมซึ่งไอตัว stand ที่ติดมากับเคสนะครับผมคุณสามารถทำให้ตัว Z Fold 4 คุณเนี่ยสามารถตั้งขึ้นได้นะครับผมตั้งไปแนวตั้งได้นั่นเองนะครับผมไม่จำเป็นต้องอยู่แนวนอนอย่างเดียวแล้วนะครับไม่จำเป็นต้องมานั่งเอ้ยพับนู่นพับนี่นะครับผมให้ดูนู่นดูนี่ตามที่ Samsung เขา advertise นะครับผมคุณสามารถดูหนังเต็มจอได้เลยนะครับผมก็คือมี stand อยู่ข้างหลังนะครับผมเพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเอา stand นั้นใส่นะครับผมคุณก็ไม่มีสล็อตใส่ตัว S Pen นะครับคือ คือการดีไซน์มันงงๆนิดนึงนะผมมองว่ามันก็ถูๆถ่ายๆไปได้นะครับซึ่งสิ่งหนึ่งที่ผมไม่ค่อยเข้าใจก็คือว่านะครับผมตัว flagship ของเขาอย่าง S22 Ultra นะครับผมมีตัว S Pen นะครับผม integrate เข้าไปในตัวเครื่องนะครับผมสามารถแกะออกมาใช้ได้ทันทีนะครับผมกดเข้าออกมาได้ใช้ได้เลยอะไรเงี้ยนะครับผมไม่จำเป็นต้องไปซื้อแยกไม่จำเป็นต้องไปซื้อเคสแยกเพื่อจะป้องกันมันกันหายอะไรเงี้ยไม่ต้องนะครับผมใน Z Fold 4 เนี่ยเขาไม่ได้ทำ approach แบบนั้นนะครับผมเขาไปอีก approach นึงเลยนะก็คือคุณต้องซื้อแยกเป็นปากกาแยกไปเลยอะไรเงี้ยนะครับซึ่งอย่างที่ผมว่าไปนะครับว่าตัว S Pen 4 Edition เนี่ยที่คุณไปซื้อแยกมาเนี่ยนะครับผมมันไม่จำเป็นต้องชาร์จไฟแล้วนะครับคุณไม่จำเป็นต้องใช้งานชาร์จกับมันนะครับผมเพื่อที่จะให้คุณสามารถใช้ gesture ได้นะครับผมมันเป็นแค่ stylus ธรรมดาธรรมดานี่แหละครับผมแต่ว่าเขาไม่ integrate เข้าไปนะครับผมมัน จริงๆผมมองว่ามันทำได้นะครับผมเพราะว่าไอ้ปากกาที่เป็นไม่ต้องมีเทคโนโลยีอะไรมากมายเนี่ยมันสามารถทำให้มันเล็กได้นะครับผมแล้วก็ใส่ integrate เข้าไปตัวเครื่องได้เหมือนกับตัว S22 Ultra นะครับแต่ว่าเขาไม่ทำผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเหมือนกันนะครับอย่างไรก็ดีนะครับผมเรามาพูดเรื่องหน้าจอกันบ้างนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัว Z Fold 4 นะครับผมหรือ Z Flip 4 เองก็ตามนะค่อนข้างจะออกแบบมาเหมือนเดิมเด๊ะๆนะครับผมไม่ค่อยมีความแตกต่างจากเดิมมากสักเท่าไหร่นะครับผมเรียกได้ว่าดีไซน์แบบดีไซน์ก๊อปๆเดิมๆกันมาเลยนะครับผมคลอดลูกตามกันมาอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่านะครับผมตัว Z Fold 4 ตัวนี้นะครับผมจะมีหน้าจอที่ค่อนข้างจะดูใหญ่มากกว่าหน้าจอตัวเก่าเล็กน้อยนะครับผมเหตุผลเป็นเพราะว่านะครับผมตัว Screen to Body Ratio นะครับของตัว Z Fold 4 เนี่ยจะมากกว่า Z Fold 3 เล็กน้อยนะครับผมประมาณรู้สึกจะ 3%มั้งไม่แน่ใจนะครับซึ่งความที่เครื่องตัว Z Fold 4 มันเล็กลงใช่ไหมครับผมแต่ว่าหน้าจอมันเท่าเดิมเนี่ยมันก็เลยดูดูจอมันเต็มขึ้นจอมันใหญ่ขึ้น bezel มันน้อยลงอะไรเงี้ยนะครับซึ่งเรื่องพวกนี้เนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับการใช้งานจริงเท่าไหร่นะครับผมคุณอาจจะไม่รู้สึกเลยก็ได้นะครับผมเลยที่คุณลองเขียนลองใช้งานดูนะครับแต่ว่าเรื่องหนึ่งที่ยังเป็นปัญหาอยู่นะครับก็คือเรื่องตัว crease นั่นเองนะครับผมตัว crease ระหว่างจอนะครับผมคือรอยหยักระหว่างจอนะครับที่มันไม่สามารถทำให้มันเรียบมากกว่ารุ่นเก่าได้นะครับผมตัว Z Fold 3 ไม่เรียบยังไงตัว Z Fold 4 ก็ไม่เรียบอย่างนั้นนะครับผมเช่นเดียวกับ Flip 3 Flip 4 เหมือนกันนะครับซึ่งผมเข้าใจนะครับว่าทาง Samsung เนี่ยพยายามอย่างมากแล้วนะครับผมในการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีของเขานะครับผมแล้วก็พยายามอัปเกรด hinge ต่างๆนานานะครับผมหรือว่าจะเป็นการทำให้หน้าจอมันมีความบางลงอะไรเงี้ยนะครับผมหน้าจอมันมีความแบบยืดหยุ่นที่ดีขึ้นอะไรเงี้ยนะครับผมให้มันไม่เกิด crease หรือว่าเกิด crease น้อยลงนะแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็แก้ไม่ได้นะครับผมมันก็ได้ประมาณนี้นะผมว่าน่าจะเป็นแบบ generation หน้าแล้วนะครับผมที่เขาน่าจะเอาจริงเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าหลายท่านเคยใช้นะครับผมหรือที่เคยไปลองในช็อปเขานะครับผมเวลาทุกท่านเลื่อนมือเลื่อนนิ้วดูนะครับผมผ่านตรงกลางเนี่ยนะครับทุกท่านจะรู้สึกได้เลยนะครับว่ามันเฮ้ยมันมีกึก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 เล็กๆน้อยๆนะครับผมอย่างเช่นตัว Z Flip 4เนี่ยอาจจะใช้ได้หน่อยนะครับผมอาจจะเจอบ่อยหน่อยนะเพราะว่ามันมีการแบบเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับผมแล้ว crease มันอยู่ตรงกลางแบบนี้พอดีนะครับผมคุณเลื่อนเลื่อนเลื่อนไปเลื่อนไปเลื่อนไปก็จะเจอนะแบบคลิกคลิกคลิกอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมบางทีก็รู้สึกว่ามัน disturb เล็กๆน้อยๆนะครับผมแต่ว่าพอใช้ใช้ไปเดี๋ยวก็ลืมเองนะครับผมมองว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรนะครับตัว Flip 4เนี่ยไม่เท่าไหร่นะครับผมใช้งานนิ้วธรรมดาธรรมดาใช่ไหมครับผมแต่ว่าตัวที่มันยังมีปัญหาอยู่นะครับก็คือตัว Z Fold 4 นะครับผมซึ่งไอตัว Z Fold 4 เนี่ยมันจะมีปัญหาก็ต่อเมื่อคุณใช้งานคู่กับปากกานะครับผม stylus อะไรพวกนี้ใช่ไหมครับเวลาที่คุณต้องการที่จะวาดนะครับผมถ้าเกิดว่าคุณลากเส้นเฉยๆนะครับผมแค่ลากเส้นง่ายๆเหมือนคุณแบบลากดินสอแค่ง่ายๆอย่างเงี้ยนะครับผมลากจากด้านหนึ่งไปอีกด้านหนึ่งแล้วคุณผ่าน crease นะครับผมมันก็จะไม่เป็นไรนะครับผมมันก็จะแบบเส้นมันก็จะตรงแด่วเลยนะครับมันจะไม่มีการกึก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 เหมือนที่คุณรู้สึกนะครับผมคุณลากปุ๊บคุณรู้สึกนะครับผมว่ามันมีกึกกึกเล็กน้อยนะครับผมแต่ว่า เส้นยังตรงอยู่นะครับ มันจะมีปัญหาก็ต่อเมื่อนะครับคุณใช้stylus ของคุณในการแรงเงานะครับผมหรือว่าการเกลี่ย gradient ต่างๆนะครับผมมันจะเห็นผลได้ชัดเจนมากเลยนะครับเวลาที่คุณระบายนะครับผมแรงเงาต่างๆเนี่ยแล้วคุณผ่าน crease ข้างตรงกลางเนี่ยครับผมมันจะแบบมันจะไม่ค่อยตรงนะครับผม texture มันจะไม่เหมือนกันนะครับผมมันจะแบบมันจะให้ผลที่มันเหลื่อมๆกันเลยนะครับผมคุณระบายออกมาอะไรเงี้ยนะครับผมมันจะแบบเฮ้ยทำไมมันไม่ใช่เส้นเดียวกันเลยวะมันไม่ใช่แบบว่าเป็น texture เดียวกันอะไรเงี้ยนะครับผมมันแบบฟืด gradient มาสวยๆแล้วปึ๊กๆนิดนึงนะอย่างเงี้ยแล้วก็ฟืดอีกทีหนึ่งเงี้ยนะมันก็เลยกลายเป็นว่า <laughs> มันอาจจะไม่เหมาะกับการวาดรูปแบบถ้าเกิดว่าคุณชอบวาดรูปผ่านตรงกลางสักเท่าไหร่นะครับผมเพราะมันผ่าน crease นะครับซึ่งจากที่ผมคุยมากับหลายท่านที่ใช้งานตัว Z Fold 3นะครับก็บอกเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าถ้าเกิดคุณวาดเนี่ยคุณก็ต้องแบบเออโอเค เอามาวาดแบบว่าตรงข้างๆของจอนะครับผมก็คือตรงข้างซ้ายหรือไม่ก็ตรงข้างขวานะครับผมถ้าเกิดคุณถนัดขวาในการวาดนะคุณก็จะเอามาอยู่ข้างซ้ายของจอเนาะพวกตรงที่คุณจะวาดนะครับผมถ้าเกิดว่าคุณมาวาดแบบตรงกลางปกติเนี่ยมันอาจจะแบบไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะครับผมหรืออาจจะแบบสร้างความเซ็งได้อะไรเงี้ยนะครับเพราะว่ามันแบบเออเวลาคุณแรงเงาเวลาที่คุณใช้ขอบขอบเวลาที่คุณแบบเกลี่ย gradient อะไรพวกนี้มันก็จะแบบไม่เนียนเงี้ยนะครับเอาละครับผมเรามาคุยเรื่องกล้องกันบ้างนะครับผมซึ่งตัว Z Fold 4 ตัวนี้นะครับผมมีการอัปเกรดด้าน under display camera มานะครับผมทำให้มันดูแล้วมันเนียนตามากขึ้นนะครับผมไม่ได้ดูแล้วแบบเอ้ยโอ้โหนี่มันกล้องนี่หว่ามันขึ้นมาชัดๆเลยอะไรประมาณนี้การ distraction มันจะน้อยลงนะครับผมซึ่งโดย nature ของ under display camera แล้วนะครับผมก็คือว่าไม่ว่ายังไงก็ตามนะคุณถ่ายมาภาพมันก็ออกมาไม่ค่อยดีนะครับผมมันค่อนข้างจะ haze จัดนะครับผมแล้วก็ contrast แปลกๆอะไรพวกนี้นะครับผมมันออกมาไม่ได้ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่านะครับผมมัน rely on การ process แบบกับตัว processor มากจนเกินไปนะครับผมทั้งการดึง shadow ทั้งการดึง highlight นะครับผมรวมถึงการcalculate HDR ในนั้นด้วยนะครับผมอย่างเช่นนะครับผมสมมติว่าคุณไปเซลฟี่นะครับผมแล้วด้านหลังคุณมันเป็นพระอาทิตย์นะครับผมมันส่องเข้าหน้าจอโทรศัพท์คุณนะครับมันก็เรียบร้อยนะครับผมมันก็จะงงๆนะครับไฮไลท์กระจุยกระจาย flare นู่นนี่นั่นกระจุยกระจายหมดเลยอย่างเงี้ยนะครับมันเป็น nature ของเทคโนโลยีแบบนี้อยู่แล้วนะครับผมซึ่งผมไม่มั่นใจว่าเขาจะสามารถแก้ได้เมื่อไหร่นะครับผมแต่ว่าผมมองว่าใช้เวลานานเหมือนกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ในตลาดเนี่ยก็มีอยู่ไม่กี่รุ่นนะครับผมที่เป็น under display camera แบบนี้นะครับผมแล้วก็สามารถถ่ายรูปมาได้ดีนะครับซึ่งส่วนตัวผมมองว่านะครับผมไหนๆคุณก็ซื้อแบบเป็นพับได้มาแล้วนะครับผมเป็น foldable มาแล้วนะครับคุณมีโอกาสที่จะใช้กล้องหลักของมันนะครับผมกล้องข้างหลังเนี่ยนะครับผมในการถ่ายตัวเองนะครับผมแล้วก็เห็นหน้าด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Z Flip 4 หรือ Z Fold 4 เองก็ตามนะครับผมสามารถทำแบบนี้ได้หมดนะครับซึ่งมันก็จะได้ภาพที่ดีที่สุดที่มันจะเป็นไปได้แล้วนะครับก็คือว่าภาพเนี่ยมันมาจากกล้องเทพที่สุดในเครื่องของมันนะครับผมแล้วคุณก็จะสามารถจัด composition ได้ด้วยนะครับอย่างตัว Z Fold 4 เนี่ยก็จะง่ายหน่อยนะครับเพราะว่าจอที่คุณเห็นเนี่ยมันจอใหญ่นะครับผมมันเห็นเต็มจอเลยใช่ไหมครับผมแล้วก็ใช้กล้องหลังถ่ายเอานะครับแต่ว่า Z Flip 4 เนี่ยอาจจะแบบลำบากในช่วงแรกเล็กน้อยนะครับผมที่แบบเฮ้ยเวลาที่คุณแบบพับจอแบบว่าเป็นตลับแป้งอย่างเงี้ยนะครับผมแล้วคุณใช้จอเล็กในการดูหน้าคุณเองนะครับผมดูจัด composition อะไรพวกนี้มันอาจจะแบบไม่ชินนะครับผมแต่ผมมองว่ามันเห็นอะไรนิดหน่อยนะครับผมก็ยังดีกว่ายังไม่เห็นอะไรเลยนะครับผมอย่างเช่นแบบหลายท่านที่ใช้โทรศัพท์ธรรมดานะครับผม S22 Ultra นะครับผมหรือว่า iPhone 13 Pro Max เองก็ตามอย่างเงี้ยนะมันมองไม่เห็นตัวเองนะครับผมถ้าเกิดคุณต้องการจะใช้กล้องหลังถ่ายนะครับผมมองว่ามีให้เห็นนิดนึงเนี่ยก็ยังดีกว่าไม่เห็นอะไรเลยนะครับซึ่งนั่นเป็น killer feature หนึ่งของการซื้อ foldable phone อยู่แล้วนะครับที่คุณสามารถแบบ monitor ทุกอย่างได้นะครับผมคุณจะไปถ่าย vlog คุณจะไปถ่ายวิดีโอคุณจะไปถ่ายรูปอะไรพวกนี้มันง่ายกว่านะครับผมอย่างเช่นผมถ่าย vlog เนี่ยผมก็อยากได้คุณภาพภาพดีๆนะครับผมซึ่งไอ้กล้องหน้าเนี่ยมันให้ผมไม่ได้นะครับเพราะต้องใช้ rear camera ใช่ไหมครับผมเสร็จแล้วมันก็ <laughs> มองไม่เห็นตัวเองนะครับผมปัญหาเยอะนะครับซึ่ง foldable phone เกือบทุกรุ่นนะครับผมทำมา solve ปัญหานี้อยู่แล้วนะครับซึ่งกล้องของทั้งสองรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็น Z Flip 4 หรือ Z Fold 4เองก็ตามนะครับผมก็มีการอัปเกรดมาเล็กน้อยนะครับผมจากรุ่นที่แล้วนะครับทำให้มันสามารถเก็บแสงได้ดีขึ้นนะครับผมถ่ายตอนกลางคืนได้ดีขึ้นอย่างนี้นะครับผมส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นด้านของฮาร์ดแวร์ล้วนนะครับผมคราวนี้ถามว่านะครับมันจะไปถ่ายสู้กับตัว flagship ของเขาได้ไหมนะครับผมอย่างเช่นแบบ S22 Ultra อะไรประมาณนี้นะครับไม่ว่าคุณจะซื้อตัว Z Fold 4 หรือ Z Flip 4 ก็ตามนะครับผมมันทำไม่ได้แบบนั้นนะครับมันกล้องมันถูกออกแบบมาคนละ tier เลยก็ว่าได้นะครับผมแต่ท่านที่เคยเล่น S22 Ultra มานะครับจะทราบดีว่ากล้องมันเอาเรื่องเหมือนกันนะครับผม <laughs> เดี๋ยวผมก็จะมีรีวิวกล้องของมันออกมานะครับผมในสักพักหนึ่งนะครับผมกำลังทำอยู่นะครับผมซึ่งกล้องของตัว Z Fold 4 นะครับผมก็อาจจะดีกว่าตัว S22 Plus เล็กๆน้อยๆนะครับผมก็คือ S22 Plus นี่คือรุ่น mid tier เกือบๆจะ high end อะไรเงี้ยนะครับผมยังไม่ได้แบบเป็น ultra phone เนาะก็ถือว่าเออโอเคนะครับผมยังแบบยัง survive ได้นะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดคุณดูราคาแล้วเนี่ยบางทีคุณอาจจะแบบ <laughs> ตะขิดตะขวงใจนิดนึงนะครับผมก็ผมมองว่าเขาในซีรีส์นี้เนี่ยตั้งแต่รุ่นแรกมาเลยนะครับผมเขาไม่ได้แบบว่า aim เรื่องกล้องขนาดนั้นนะครับผมซึ่งมันแตกต่างจากทาง Ultra Phone ของเขานะครับไม่ว่าจะเป็น S22 Ultra S27 Ultra เองก็ตามนะครับที่เขาใส่ทุกอย่างเกี่ยวกับกล้องมาหมดเลยนะครับผมเทคโนโลยีทุกอย่างที่เขามีเลยประมาณนี้นะครับผมตัว Z Flip 4 กับตัว Z Fold 4 ไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับผมเขาไม่ได้เน้นเรื่องกล้องเลยนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะมีการ test ในการใช้งาน 2 รุ่นนี้ด้วยนะครับผมก็ทุกท่านอย่าลืมกดติดตามกันเลยนะครับผมจะไม่พลาดคลิปนั้นนะครับมาใช้ให้ดูว่าเอ้ยมันยังไงมันแข็งแรงไหมนะครับถ้าเกิดเป็นไปได้เนี่ยผมก็อาจจะลองไปจุ่มน้ำแล้วก็ลองปาลงพื้นดูนะครับดูว่ามันจะรอดขนาดไหน แต่ผมมองว่ามันรอดอยู่แล้วนะครับผม Victus Plus นี่แข็งแรงจริงนะครับเอาละครับผมเรามาพูดเรื่อง performance กันบ้างนะครับผมเอาแบบสั้นๆเข้าใจง่ายๆเลยแล้วกันนะครับผมตัว Snapdragon 8 Plus Gen 1 นะครับผมซึ่งเป็นชิปที่แรงที่สุดในมือถือตอนนี้แล้วนะครับผมอยู่ใน 2 รุ่นนี้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็น Z Flip 4 หรือ Z Fold 4 ก็ตามนะครับเรื่องความเร็วเรื่องความการประมวลผลต่างๆเนี่ยนะครับผมหายห่วงนะครับผมแรงสุดอยู่แล้วนะครับมันดึงกราฟิกมาเต็มที่ดึง processor มาเต็มที่นะครับแรงมากนะครับผมคราวนี้เนี่ยตัวเก่าอย่าง Z Fold 3 นะครับผมแล้วก็ Z Flip 3 นะครับใช้เป็น Snapdragon 888 นะครับผมซึ่งถามว่าตัวนั้นมันแรงไหมมันก็แรงแหละครับเพียงแต่ว่ามันกินไฟแล้วมันร้อนง่ายไปนิดนึงในความคิดผมนะครับซึ่งรู้สึก 888 ตัวนั้นเนี่ยจะเป็นสถาปัตยกรรมแบบ 5 นาโนเมตรนะครับผมไอ้ 5 นาโนเมตรเนี่ยถือว่าเป็นข่าวเก่าแล้วเหมือนกันนะครับผม <laughs> อย่างที่ผมว่าไปนะครับผมในแง่ของการเทคโนโลยีเนาะปีทุกปีทุกปีทุกปีมันมีการก้าวกระโดดก้าวกระโดดแบบเป็น exponential อยู่แล้วนะครับผมมัน 5 นาโนเมตรมันเก่าไปแล้วนะครับซึ่งตัว Snapdragon 8 Plus Gen 1 นะครับผมแรงกว่า Snapdragon 8 Gen 1 อยู่ระดับหนึ่งเลยเหมือนกันนะครับผมประมาณ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง processor เองนะครับผมกราฟิกอาจจะแรงมากกว่าหน่อยนะครับผมแต่ว่า processor เนี่ยเออใช้ได้เลยนะครับผมแรงต่างกันเป็นหลัก 10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับผมแต่สิ่งที่มันสำคัญมากๆและผม impressive มากๆเลยก็คือเรื่องการกินไฟของมันนะครับผมซึ่งตัว Snapdragon 8 Gen 1 ธรรมดานะครับผมมันจะค่อนข้างจะมีความกินไฟสูงนิดนึงนะครับผมส่งผลให้ความร้อนของตัวชิปเนี่ยมันสูงตามมาด้วยนะครับผมถ้าเกิดชิปกินไฟสูงนะครับผมความร้อนก็จะสูงตามมาด้วยในการใช้งานนะครับซึ่งตัว Snapdragon 8 Plus Gen 1 เนี่ยไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับผมมันแรงกว่าตัวเก่าเล็กๆน้อยๆก็จริงนะครับผมแต่ว่ามันประหยัดไฟมากกว่านะครับผมมันกินไฟน้อยลงนะครับผมส่งผลให้มันร้อนน้อยกว่าด้วยนะครับผมมันจะไม่แบบ heat up เหมือนกับตัวเก่านะครับผมการวิ่งการอะไรเนี่ยมันก็จะวิ่งได้นิ่งกว่านะครับผมวิ่งachieve clock speed ได้แรงกว่านั่นเองนะครับผมซึ่งในโทรศัพท์มือถือเราไม่ได้ใส่พัดลมเราไม่ได้ใส่อะไรอยู่แล้วใช่ไหมครับผมซึ่งการกินไฟน้อยลงแล้วนะครับผมทำให้มันเย็นขึ้นได้เนี่ยสามารถทำให้มันลากได้นานขึ้นเนี่ยเออผมมองว่ามัน impressive มากๆเลยนะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าเทียบกันในแง่ของ raw performance อย่างเดียวนะครับผมไม่ได้มาคุยเรื่อง OS นะครับผมไม่ได้คุยเรื่องการ optimize นะครับผมเอา power ล้วนๆเลยพวกนี้นะครับผมในหลายๆ ครั้งแล้วเนี่ยมันยังแรงกว่า A15 Bionic ที่อยู่ใน 13 Pro Max อีกนะครับผมไอ้ Snapdragon 8 Plus Gen 1 เนี่ยนะครับ ซึ่งผมตกใจมากเลยนะครับผมก็ขอบคุณมากเลยนะครับที่ผลักดันทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมจาก Snapdragon นะครับผมซึ่งตัวที่มันจะ benefit กับความแรงขนาดนั้นได้นะครับผมก็แน่นอนนะครับว่ามันจะเป็น Z Fold 4 นะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าทุกท่านเป็น big fan นะครับผมไม่ว่าจะเป็นการ multitasking นะครับการเช็คราคาของหลาย ๆ ที่ compare กันนู่นนี่นั่น3 4 จอนะครับผมหรือว่าจะเป็นการเปิดหลาย ๆ โซเชียลมีเดียแอปนะครับผมตอบลูกค้าแอปหนึ่งข้างหนึ่งไปเลยข้างหนึ่งตอบนู่นตอบนี่นะครับผมหลาย ๆ แอปพวกนี้นะครับผมก็เรียกว่าไม่พลาดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมไปด้วย การดู Netflix ไปด้วย หรือว่าจะเปิดหลาย ๆ อันก็ได้นะครับผมอันนึงเป็นแต่งภาพไปเลยอะไรเงี้ยนะครับค่อนข้างจะมีอะไรให้เล่นหลาย ๆ อย่างมากมายเลยนะครับผมรวมถึงที่ผมเห็นก็คือจะเป็นแบบมี task ข้างล่างนะครับผมมีเขาเรียกว่า taskbar ใช่ไหมที่มันผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรเหมือนกันนะแต่ว่ามันก็คล้ายๆ iPad นะครับผมที่คุณกดขึ้นมาแล้วคุณลากได้เลยนะครับว่าเฮ้ยข้างล่างมาคุณเอารูปไปไว้จอข้างบนนี้ซ้ายบนนะครับผมเอารูปไปไว้จอข้างบนนี้ซ้ายล่างอะไรเงี้ยได้หมดเลยนะครับผมเอา Word ไปไว้ข้างล่างเอา Excel ไว้ข้างบนเนี้ยได้หมดอะไรเงี้ยนะครับผมก็ค่อนข้างจะใช้งานแปลกตาดีเหมือนกันนะครับผมก็ผมไม่แน่ใจนะครับว่าเขาจะมีฟีเจอร์นั้นมาใน Z Fold 3 หรือเปล่านะครับผมซึ่งรุ่นเก่าเนี่ยผมมองว่ามันไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับผมมันสามารถทำได้ง่ายๆอยู่แล้วนะครับผมในการไอฟีเจอร์ใหม่อันนี้นะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวผมเขียนมาให้แล้วกันนะครับผมว่าเขามีการอัปเกรดไหมใน Z Fold 3 นะครับผมไอฟีเจอร์อันนี้นะครับซึ่งอย่างที่ผมว่าไปนะครับว่า Z Fold 4 เนี่ยถูกออกแบบมาเป็นเหมือนกับว่าเป็นแท็บเล็ตนะครับผมมินิแท็บเล็ตในกระเป๋าคุณเลยประมาณนี้อยู่แล้วนะครับผมก็ต้องใช้ power ขนาดนั้นนะครับคราวนี้ในทางกลับกันแล้วนะครับผมเรามาคุยเรื่องแบตเตอรี่กันบ้างนะครับเรามาเริ่มต้นกันที่ Z Flip 4 ก่อนแล้วกันนะครับผม Z Flip 4 ตัวนี้นะครับอย่างที่ผมว่าไปว่ามันถูกออกแบบให้ hinge เนี่ยมันมีความเล็กลงนะครับผมตัว form factor ของ hinge มันเล็กลงนะครับผมเขาสามารถใส่ตัวแบตเตอรี่ที่มี capacity มากขึ้นเข้าไปได้นะครับซึ่งนั่นผมมองว่าเป็นเรื่องดีมากเลยนะครับผมเป็นการอัปเกรดมานะครับผมมี hinge ที่แข็งแรงมากขึ้นนะครับผมมีแบตเตอรี่ที่ยาวนานมากขึ้นนะครับบวกกับการใช้ Snapdragon 8 Plus Gen 1 นะครับผมที่มันประหยัดไฟมากขึ้นด้วยเนี่ยมันก็จะดีขึ้นกว่ารุ่นเก่าอีกนะครับผมในเรื่องของแบตเตอรี่มากขึ้นแล้วนะครับผมใช้งานได้นานกว่าเดิมแล้วนะครับผมแบตเตอรี่ตัว CPU ประหยัดไฟมากขึ้นแล้วนะครับผมก็เรียกว่าน่าจะเห็นผลต่างเป็นนัยสำคัญระดับหนึ่งเลยนะครับผมจาก Z Flip รุ่นเก่านะครับผมคราวนี้ในทางกลับกันแล้วนะครับผมตัว Z Fold 4 นะครับไม่ได้มีการเพิ่ม capacity อะไรมาเลยนะครับผมตัวแบตยังเป็นแบตตัวเดิมนะครับผมแล้วก็การประหยัดไฟทุกอย่างนะครับผม rely on Snapdragon 8 Plus Gen 1 หมดเลยนะครับผมไม่ได้มีการเกี่ยวกับเรื่องแบตเตอรี่แล้วนะครับซึ่งถามว่าแบตเตอรี่ของมันเนี่ยจะอึดขนาดไหนนะครับผมก็ต้องบอกว่ายังเป็นรองตัว S22 Ultra อยู่แน่นอนอยู่แล้วนะครับผมในเรื่องของการกินไฟหน้าจอที่เยอะกว่านะครับเพราะว่ามันมี 2 ไอ้นี่นะครับผมแล้วก็ตัว capacity ของตัวแบตเตอรี่เนี่ยน้อยกว่าตัว S22 Ultra ด้วยนะครับผมซึ่งความอึดของแบตเตอรี่ของ Z Fold 4 นะครับผมก็อาจจะพอไปวัดไปวานะครับผมกับตัว S22 Ultra นั่นเองนะครับผมซึ่งก็อาจจะด้อยกว่าตัว S22 Ultra ประมาณ 20 นาที 30 นาทีประมาณนั้นนะครับผมซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับถ้าคุณใช้งานแบบเปิดอย่างนี้นะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดคุณซื้อไอตัวมือถือจอพับมาแล้วเนี่ยนะคุณไม่เปิดใช้งานแบบนี้เนี่ยมันก็ดูไม่คุ้มจริงไหมครับผมถ้าเกิดคุณเปิดใช้งานแบบนี้มันกินไฟมากกว่าตัวปกติอยู่แล้วนะครับผมคือมันมี 2 จอประกบกันนะครับผมไม่นั้นคุณมีจอเดียว S22 Ultra มีจอเดียวนะครับผมก็เข้าใจได้นะครับว่ามันจะกินไฟมากกว่านะครับเวลาที่คุณเปิดจอขึ้นมานะครับส่วนเรื่องราคานะครับผมไม่ต้องห่วงเลยนะครับผมราคามาแรงแน่นอนนะครับผมอย่างตัว Z Flip 4 ตัวนี้นะครับผมราคาไม่ได้ต่างจากเดิมมากนะครับผมเปิดมาที่ 38,000นะครับผมไม่ได้แตกต่างจากเดิมเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าตัว Z Fold 4 นะครับผมเปิดตัวมาที่ 60,000 บาทนะครับผมทอน 100 บาทนะครับ จ่าย 60,000 ทอน 100 นะครับ ซึ่งในตอนนี้เนี่ยผมเข้าที่ผมเข้าใจก็คือว่าเขายังมีโปรอยู่นะครับผมในการ pre-order เนาะของในเว็บ Samsung เขานะครับผมก็คือว่าคุณจ่าย 60,000 นะครับผมแล้วก็มีการอัปเกรด storage ฟรีนะครับผมเป็น 512 กิกนะครับผมก็ถือว่าโอเคนะครับผมผมมองว่า 256 กิกเนี่ยก็พอสำหรับหลายๆท่านแล้วนะครับผมก็ซึ่งถ้าเกิดทุกท่านต้องการจะใช้งานนานๆนะครับผมstorage ที่มันเพิ่มมา 2 เท่าเนี่ยในราคา 60,000 บาทเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะครับผมราคาแพงกว่ารุ่นเก่าในตอนเปิดตัวระดับหนึ่งนะครับผมแต่ผมมองว่าถ้าเกิดทุกท่านต้องการจะใช้แบบ long term จริงๆนะครับผมซึ่งโทรศัพท์ 60,000 เนี่ยก็ต้องคิดดูแล้วนะคิดแล้วคิดอีกนะครับผมเพราะว่ามันเป็นแค่ device อันหนึ่งนะครับผมเป็นเหมือนแท็บเล็ตใส่กระเป๋าได้ในแค่นั้นเองนะครับผมก็ตัดสินใจดีๆกันนิดหนึ่งนะครับซึ่งหลังจากที่ท่านฟังมาทั้งหมดทั้งปวงนะครับผมก็จะสังเกตเห็นว่าเอ้ยมันไม่ค่อยแตกต่างจากรุ่นเก่าเท่าไหร่เลยนะครับผมมันไม่ได้มีแบบโอ้โห breakthrough นะครับผมมันไม่ได้มีแบบ cutting edge technology อะไรเลยนะครับผมไม่ได้แตกต่างกันเป็นนัยสำคัญขนาดนั้นนะครับซึ่ง factor หนึ่งที่มันเป็นแบบนี้เป็นเพราะว่านะครับผมใน category foldable phone นะครับผม Samsung เขาเป็นเจ้าตลาดนะครับผมเขาเป็นที่ 1 อยู่แล้วนะครับผมใครพูดถึงโทรศัพท์ที่มันพับได้เปิดได้flip ได้อะไรมาเนี่ยนะครับผมก็ไม่พ้น Samsung นะครับผมยิ่งเขาโอ้โห advertise นะครับเขาซื้อบิลบอร์ดเขาซื้อโฆษณากระจุยกระจายอะไรพวกนี้นะครับผมก็มีอยู่เจ้าเดียวที่เป็นเจ้าตลาดอยู่ตอนนี้นะครับซึ่งความที่เขาเป็นเจ้าตลาดใน product line ตัวนี้นะครับแล้วก็ margin ในยอดขายของเขาเนี่ยก็จะห่างจากที่ 2 มากๆเลยนะครับผมก็จะไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับผมที่เขาก็จะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับก็คือว่าเอ้ยไม่ค่อยอัปเกรดเท่าไหร่นะครับผมเปลี่ยนไส้ในมาอย่างเดียวนะครับผมไม่ได้มีเทคโนโลยีใหม่เข้ามา ไม่ได้มีหน้าจอใหม่เข้ามา ไม่ได้มีตัวกล้องใหม่เข้ามา ไม่ได้มีการ implement stylus ใหม่ๆเข้ามานะครับผมก็เขาเป็นเจ้าตลาดอยู่นะครับผมเขาไม่จำเป็นต้อง push ตัวเองนะครับผมเขาไม่จำเป็นต้องรีบเขาไม่จำเป็นต้องเร่งอะไรพวกนี้นะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยพูดกันตามตรงก็คือว่านะครับมัน benefit กับตัว Samsung มากๆนะครับผมแต่ว่ามันไม่ได้ benefit กับคนซื้อนะครับผมเราไม่ได้ได้ของใหม่เร็วๆนะครับผมเราไม่ได้แบบได้เทคโนโลยีใหม่เยอะๆอะไรประมาณนี้นะครับผมก็นั่นเป็นข้อเสียนะครับผมซึ่งผมหวังอย่างยิ่งนะครับว่าทางเสี่ยวมี่หรือทางหัวเว่ยนะครับผมหรือว่าแบรนด์ชั้นนำต่างๆนะครับผมก็จะมาเข้ามาใน category นี้นะครับผมแล้วก็มาตบกับ Samsung นะครับผมเพราะว่ามัน benefit กับคนซื้อนะครับผมก็จะสามารถเอ้ยดูว่ามีอะไรใหม่ๆมาเยอะแยะเลยนะครับ Samsung คราวนี้ก็ต้องมาเปิดเสร็จฝัดกันแล้วนะครับผม <laughs> มาสู้กับเสี่ยวมี่แล้วมาสู้อะไรแล้วนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เขาไม่ต้องสู้อะไรเลยนะครับผมเขาเป็นเจ้าตลาดอยู่นะมาทำให้ตลาดมันเดินช้านะครับแล้วก็คนที่เสียหายเนี่ยคือ consumer อย่างพวกเรานั่นเองนะครับผมก็ต่อจากนี้นะครับผมทุกท่านชอบอะไรเกี่ยวกับ Z Flip 4 ชอบอะไรเกี่ยวกับ Z Fold 4 อะไรพวกนี้นะครับผมก็อย่าลืมมาแชร์ความรู้สึกกันนะครับผมผมรออ่านอยู่นะครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องไปก่อนแล้วนะครับผมสวัสดีครับ